คุณผู้ชมคะขณะนี้ชื่อของวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารอาจจะกำลังเป็นที่สนใจในสังคมไทยนะคะเมื่ออดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์บวชที่วัดนี้ และที่น่าจะเรียกเสียงฮือฮามากขึ้นไปอีกก็คือเช้าวันพรุ่งนี้อดีตผู้บัญชาการทหารบกก็จะบวชที่วัดนี้เช่นเดียวกันค่ะคุณอุรชัยสอนแก้วเดินทางไปที่วัดหงส์นะคะเพื่อที่จะสอบถามความเป็นมาและประวัติของวัดนี้โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับด้านศาสนาและสังคมค่ะ
คล้อยหลัง 3 วันหลังจากเกษียณอายุราชการ พระจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าอุปสมบทที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารตามความตั้งใจที่มีมานานนะครับ ล่าสุดยังมีรายงานว่าพรุ่งนี้เช้าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกจะอุปสมบทที่วัดนี้เช่นเดียวกัน จึงกลายเป็นที่สนใจของสังคม เพราะว่าที่นี่เป็นวัดที่อดีตผู้นำเหล่าทัพอย่างน้อย2 คนตัดสินใจบวชที่เดียวกันและในเวลาไล่เลี่ยกันครับ พระอุโบสถยังเป็นที่ประดิษฐานของพระแสน พระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง 1 เมตร ซึ่งมีผ้าสังฆาติมูลค่า 100,000 บาทถวายโดยกองทัพบก ภายในมุมหนึ่งของพระอุโบสถวัดนี่แหละครับที่พระจักรทิพย์มาประกอบพิธีอุปสมบทได้ฉายาพระจินตชโยที่มีความหมายว่าผู้ชนะจิตใจถือเป็นการบวชในวัดที่อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลื่อมใสศรัทธาและทำบุญอยู่เป็นประจำ
สิ่งหนึ่งที่ยืนยันความเลื่อมใสศรัทธาของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อวัดแห่งนี้ หรือแม้แต่ท่านเจ้าอาวาสนะครับ คือการนำพระพุทธรูปปางเปิดโลก2องค์มาถวายไว้บริเวณที่ด้านข้างพระประธานก็คือหลวงพ่อแสนนะครับ ด้านล่างที่ฐานของพระพุทธรูปปางเปิดโลก มีประดับชื่อนะครับของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ติดตำแหน่งไว้ว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำมาถวายไว้เมื่อ2ปีที่แล้วครับ
วันนี้ผมเดินสำรวจบรรยากาศบริเวณวัดและชุมชนโดยรอบทำให้ทราบว่ามีบุคคลระดับผู้นำองค์กร ผู้นำประเทศเดินทางกราบไหว้สักการะ และสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาสวัดอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือพระเทพปริยัติมุนีหรือเจ้าคุณมีชัยครับ นอกจากพระจินตชโยหรือพลตำรวจเอกจักรทิพย์แล้วยังมีพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์อดีตผู้บัญชาการทหารบก พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงบุคคลสำคัญอย่างสามพี่น้องบุรพาพยัคฆ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับ ที่นี่ยังเป็นสถานที่ทำบุญทำนุบำรุงศาสนาตามประเพณีและวาระสำคัญสำคัญ โดยมีบุคคลสำคัญหลายคนเดินทางมาเข้าร่วมนะครับ ทั้งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา นอกจากนั้นยังมีเรื่องราวที่ถูกบันทึก หรืออาจจะบอกเล่ารุ่นสู่รุ่น และภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่า วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเป็นสถานที่รับเสด็จพระเจ้าแผ่นดิน และพระราชวงศ์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ถ้าสมัยกรุงธนบุรีนี่ก็จะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ทรงผนวดที่นี่นะเพราะว่า สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่นะครับ พูดถึงเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ พอมีมาอยู่เจริญพร
ส่วนศาลาตรีมุขคือวิหารหลังพระอุโบสถมีพระพุทธรูปจำลองหลายสมัยนะครับ รวมถึงหลวงพ่อทองคำเป็นพระพุทธรูปทองคำที่แต่เดิมถูกหุ้มด้วยปูนไว้ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์อยู่ในวิหารร้าง จนปีพ.ศ. 2499 เกิดรอยกระเทาะจึงเห็นเนื้อในเป็นทองคำ